ครับผมตอนนี้กับพี่น้องทั้งสปปลาวนำผ้าป่ามา อ่านะครับ มาที่วัดป่าดานวิเวกครับผม อ่า เพิ่นเพิ่งมาฮอดครับผม เพิ่งมาถึง นะครับเบิ่งก็คือกันล่ะครับพี่น้องก็คือกันกับไทเฮาหั่นล่ะ เออเพิ่นมานะครับสายบุญสายทานครับผม สั่งกาแฟได้ครับผมสั่งกาแฟเลย เออเบิ่งครับพี่น้องสายบุญสายทานมานะครับ มาหลายมาหลายแมซี่ เพิ่นก็มา ครับผม นำอาหารมาเตรียมพร้อมนะครับว่าสิเป็นก๋วยเตี๋ยว เป๋อ เออ หลายอย่างครับพี่น้องอาหารเอาเอาเที่ยงแล้วบ่
เกือบแล้วไอ้
โอ้อันนี้ผัดผัดกะเพราปลาดุก
ผัดเผ็ด
เออ ผัดเผ็ดปลาดุก <laughs> ขอโทษหลายๆครับผม เออเอาเลยครับผมเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวครับพี่น้องครับ เออเพิ่นมาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
กลับมาฮอดแล้วโอ้มามาหลายบ่ครับผมเนี่ย
มาหลายคนอยู่
ครับผม
ตอนนี้มาห้าคน
มาห้าคนมาเรื่อยๆเนาะ
โดยมาเรื่อย
เออมาเรื่อยๆครับ อันนี้พี่น้องเขาทั้งโรงทานโรงครัวเพิ่นก็เตรียมอาหารไว้
จ้าตำมะฮุ่งแซ่บๆได้เด้อ
ต้อนรับ ตำบักหุ่งครับผม เอ่อตำตำบักกอเจ้าตำบักกอ ตำบักกอ
โลด
บ่ตำบักกอ นะครับ
ข้างสระบุรีเออตำก๋วยเตี๋ยว
อ่ะเพิ่นเพิ่นบ่อันอัน เอาขึ้นเพิ่นบ่มากินข้าวกินน้ำนำเฮาบ่
อาก็ไปเชิญเพิ่นเข้ามาติล่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมกำลังถ่ายทำไอ้อาหารอยู่ นะครับผมบ่ว่าสิเป็นเป๋อเนาะอ่าเป๋อเนาะบ้านบ้านเพิ่นเอิ้นเนาะเฮาเอิ้นก๋วยเตี๋ยว อ่าเป๋อนี่กำลังเฮ็ดเป๋ออยู่ <laughs> เออ เป๋อเป๋อครับผม มีเป๋อมีเป๋อหลายอย่างครับพี่น้องสบายดีสบายดี พี่น้องทั้งสปปลาวก็มาฮอด นะครับนำนำผ้าป่ามา
เซ่เทจำปาสัก
เออปากเสียจะปากซักว่าจันมันว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับรับประทานอาหารด้วยครับเด้อ นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ามาจากสปปลาวนะครับ นำอ่า ผ้าป่ามา สาธุน้ำเพิ่นนะครับสาธุน้ำเพิ่นอ่าตอนนี้คุณแม่หลายก็นำน้ำ น้ำน้ำมะพร้าวเนาะ
ค่ะ
มาบริการ คือเก่านะครับผมสาธุน้ำคุณแม่บุญหลาย
สาธุสาธุค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
สายยาวคือเก่าครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมประจำอยู่นี่ นะครับเพราะว่าที่เป็นเครื่องดื่มเครื่องหยัง นะครับ ทั้งกาแฟก็มีโอวัลตินก็มี เอ่อน้ำน้ำบักพร้าว
ค่ะ
น้ำบักพร้าวนะครับพี่น้องครับผม จากสปปลาวนะครับผม เพิ่นนำคณะมานะครับ ผ้าป่าสามัคคีจาก อ่าประเทศลาวเฮาเวียงจันทน์เวียงจันทน์แต่ว่าเพิ่นยังมาบ่ได้ยังบ่ทันได้หมด คอยทยอยมาเรื่อยๆครับผม คอยทยอยมาเรื่อยๆ สาธุน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องครับ รอรอรอยังไม่ถึงเวลาครับผม รอรอคณะเพิ่น รอคณะรอคณะอาหารหลายอย่างครับ คอยต้อนรับพี่น้องตำบักกอก็มี อ่าผัดเผ็ดกะเพราปลาดุก นะครับ เพิ่นก็คือกับผู้เฮานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิงามกว่าเฮารอกว่าตัวเฮาอยู่ดอก เออ นี่ครับผมเนี่ย ตำบักกอ อืม
แซ่บสวยสวยคนสวย
หอมหอมครับผมหอมหอม อ่า มาเรื่อยๆครับผมช่วงนี้เพิ่นมาเรื่อยๆ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยคือว่านะครับผม
แซ่บแซ่บอ่ะ
แซ่บวะ
แซ่บค่ะ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บ
ใส่ใส่ผงนัวหลายๆมันก็แซ่บดอก ผงนัวผงนัว สาธุน้ำเพิ่นนะครับผมคณะมันยังเดินมาทางมาไม่ถึง อันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ครับไทยแลนด์ไทยแลนด์
อันนี้ไทยแลนด์นะคะ
ครับไทยแลนด์ครับ
ฝั่งนั้นสปป ฝั่งนี้ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์โอเคครับผม
โอเคค่ะ